อันนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชายพูด ผู้หญิงนะครับอย่าสร้างกระแสนะตัวเอง เวลาเสียน้ำตาต่อให้เงยหน้าน้ำตามันก็ไม่หยุดไหลสักทีเช่นเดียวกับความรู้สึกที่เสียไปต่อให้ทำดีแค่ไหนมันก็ไม่เข้าเลยจริงหรือเปล่า สำหรับคนอกหักทั้งหลาย บางคนยอมกลั้นน้ำตาเพื่อให้อีกคนสบายใจอีกคนกลับทำให้เสียใจจนบางทีมันก็ไม่ไหวที่จะกลั้นน้ำตา มันเน่ามาก จะอ้วน ในขณะที่คุณกำลังนอนหลับแฟนคุณกำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับเอาสัตว์ตัวไหน โอ้ ด่าแรงด่าแรง แรงไปแรงไปข้อความนี้พยายามรักจนท้อพยายามรอจนล้าพยายามทำทุกอย่างให้กลับมาแต่เธอก็พยายามจากลาฉันทุกวินาที อันนี้อันนี้ผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้หญิง คนหนึ่งใส่ใจอีกคนถอยออกห่างคนหนึ่งอ้างว้างอีกคนกลับยิ้มร่ำคนหนึ่งร้องไห้อีกคนก็ลันล้า คนหนึ่งมีน้ำตาแต่อีกคนไม่รู้หาอะไร แรงไปแรงไปแสดงว่าไอ้คนที่ด่ามันแรงมากเลยผู้หญิงด่าได้ครับ โอ้ด่าผู้ชายนี่แหละเขาบอกว่าผู้ชาย แข็งแรงแข็งแรงก็ไปรับใช้ชาติหมดเลย ผู้ชายโอ้โหหุ่นดีก็เป็นตุ๊ดเป็นเกย์ไปซะ ส่วนผู้ชายดีก็ดันหนีมาบวชหมด ครับขอบคุณลูก ผู้หญิงไม่ต้องการที่จะหาเทวดาที่ไหนมาเป็นแฟนหรอกนะแค่ต้องการผู้ชายที่กล้าพูดกับตัวเองพูดกับใครอย่างไรอย่างว่าเนี่ยแฟนเขา โอ้ หาเจอยังลูกคนแบบนี้ ถ้าไม่เจอมาหาที่วัดนะ หลวงหลวงพ่อไปไหนแล้วโอ้ตาย เขารบธงชาติล่ะทำเป็นอายที่อยู่ในผับผู้เห็นมันวิ่งกระจายเป็นควายบุก โอ้ย แรงแรงอ่ะ ใช้ได้เก็บเลยเก็บเลยข้อความนี้เก็บเลย ไม่ต้องรักกันมากมายขอแค่อยู่เคียงข้างกันไปจนวันตายก็เพียงพอ อันนี้รักนี่หลักมาก การกดไลค์ก็เหมือนเพื่อนมาตบไหล่ไม่ต้องพูดอะไรแต่เราก็เข้าใจกัน เคยกดไลค์ไหมเคยกดไลค์ไม่พูดไม่เขียนไม่เขียนว่าไม่ใส่ใจ ไอ้ที่บอกไปไม่เป็นไรก็แค่อยากให้อารมณ์ในใจมันสงบลง อารมณ์ไม่ดีเลยคนแบบนี้ ความรักคือการเกื้อกูลไม่ใช่ก้าวก่าย ความรักต้องมีการมอบให้ไม่ใช่แค่เรียกหาความรักต้องมีการให้ไปถึงจะได้มาความรักต้องใช้เวลาไม่ใช่แค่นาฬิกาที่ซื้อให้เธอ ผู้หญิงคนไหนผู้ชายซื้อนาฬิกาให้แล้วนะ ดูที่แขนที่เข็มมันตั้งตรงหรือมันเดินแบบไหน เข็มหลุดหรือยังลูก ถ้าเข็มหลุดแสดงว่ามันซื้อที่กองผมมาให้ โอ้ย แรกสบตาต้องลุกนึกสะดุดต้องไล่ชักถูกใจต้องเลิกพอไม่รู้คุณต้องโลก อักษร L นะครับแต่ตัวสุดท้ายแม้ไม่ใช่ใครคนนั้นที่ใฝ่หาแม้ไม่ใช่ใครคนที่เธอมองมาแม้ไม่รักก็ไม่ว่าสักนิดเลย โอ้ยน่ามาก ถ้าเราไม่เปิดแอร์ถ้าอยากมีคนดูแลให้เปิดใจ เอออย่างนี้หน่อยเก็บเก็บ รักนะ ชอบมากข้อความนี้เมื่อวันก่อนก็อ่านรักนะ ที่เธอเป็นเธออยู่อย่างนี้ รักนะ ถ้าความรู้สึกดีๆเธออยากเธออยากมีให้โอ้ รักนะ ภาษาไทยที่บาดหมดเลย รักก็รักเธอก็เธอเลย อยากเป็นอยากไปแล้วหัวใจก็ใจอย่างนี้เลยโอ้ภาษาไทยสุดยอดมาก อ้าว ร้อนเลย ไม่อ่านไม่อ่านพอแล้ว สิ่งที่ผู้ชายเกลียดที่สุดคือน้ำตาของผู้หญิงนะ แต่สิ่งที่ผู้ชายนิยมทำเสมอก็คือทำให้ผู้หญิงมีน้ำตาเอาบ้าง หลอกด่าตัวเองแบบนี้ เป็นคนโสดแล้วเจ้าชู้ยังดีกว่า คนมีคู่แต่ไม่รู้จักพอ ระวังระวังเก๊เก๊อันนี้เก๊นะ เคยไหมที่ใครที่คิดถึงใครคนหนึ่งแต่ไม่กล้าโทรหาเคยไหมนั่งมองนาฬิกาแต่ไม่รู้ว่ารออะไร เคยไหมฝืนยิ้มให้อีกคนสบายใจทั้งที่ข้างในโคตรชา เคยไหมแคร์เขาตลอดเวลาจนแทบว่าไม่เป็นตัวเองแล้วก็เคยไหม นั่ง เรานั่งเหงานั่งเศร้าแต่เขาสบายใจ อันนี้อารมณ์ของใครผู้หญิงใช่ไหม นะที่เธอนั้นอยากจะได้ค้นหาฉันไม่ใช่ Facebook ที่อยู่ใกล้เธอตลอดเวลาฉันมันเป็นคนธรรมดาแต่หาซื้อไม่ได้ทำได้แค่ทั่วไป อันนี้อันนี้ อันนี้ตัดพ้อตัวเองนะครับคนมองว่าไม่ยังดีก็มึงประมาณนี้ คำหนึ่งคำที่ทำให้ใจคุณสั่นคือคำไหนครับระหว่างคำว่ารักจากใจหรือคำว่าไปจากฉัน ไปจากกัน อุ้ยแรงอะ คำไหนลูกคำไหน ใจเราสั่นเพราะเขามาบอกว่ารักหรือว่าเขามาบอกว่าไปแล้วนะ คำว่าไปแล้วนะมันไม่สั่นนะมันร้องไห้ ใช่ไหม มึงไปจากกูนั่นเลยป้ากูสารักมึงมานาน โสดกดหนึ่งอกหักกดสองเหงากดสามเศร้ากดสี่เป็นทุกข้อกดไลค์ค่ะ พวกเราเป็นข้อไหนครับไลค์ โอ้ย ฝากกระสือล่องลอยไปบอกรักฝากกระหังปีกหักไปเข้าฝันฝากผีพายหอมแก้มเธอทุกวันฝากส่วนตัวฉันขอเป็นปอบกินตับเธอตับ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  โอ้ จะได้จะได้เก็ตไหม ถ้าอยากชอบไอ้ไอ้ตัวล่างเนี่ยตับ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  ให้น้องแอนเต้นคงจะเหมือนตับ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  โลกจะมีวันพังกระมังยังมีวันแตกแต่ขอให้มิตรภาพที่เหลือ เอาแต่ขอให้มิตรภาพที่เหลือแตกแรงมากอย่าให้มันแตกเหมือนกระมัง แดกนี่ขอเปลี่ยนเป็นฉันได้ไหม ขอมีสบาย แรงไป รักแฟนมากกว่าเพื่อนแต่เชื่อใจเพื่อนมากกว่าแฟนแต่สิ่งที่ได้ตอบแทนคือเสียแฟนให้กับเพื่อน ฉะนั้นแล้ว อย่ารักมันมากนะเพื่อน ต่อมาต่อมา พูดไม่เก่งร้องเพลงไม่เพราะเขียนกลอนไม่สนอแต่พยายามเพราะ รักเธอ อันนี้ก็เล่านะครับ อันนี้ก็เริ่มปวดสามวันแล้ว คนรอก็รออย่างทรมานในคนจะไปก็ไปไม่เคยสงสารเลยคนอยู่ก็อยู่จนผู้หลังด่า โอ้ แค่อ่านถึงตอนนี้ไม่สนุกเลย คนอยู่ก็อยู่จนผู้หลังด่าไม่ด่าใครเนี่ย คนหน้ามาก็น่ารำคาญเกินให้อภัยคนชอบก็ชอบมากกว่าจนหลงไหลคนไม่มีสิทธิ์ก็มีสิทธิ์แค่คิดเหลวไหล เอาอ่านผิดด้วย พวกเธอก็ไม่ฟังไม่ได้ คนจริงใจก็จริงจังจนแทบจนเจ็บใจ คนจริงจังก็จังจริงจริงจังโอ้ สายตาไม่ดีแต่ชอบรอบสุดท้ายนะคนจันไร ผู้ชายคนไหนจันไรไปพบไหนครับ ถ้าผู้หญิงผู้หญิงของเล่นเทโอ นี่ชอบทำทำเพ้อของใครไม่รู้นะครับอยู่บ้านเมียด่าออกมาจากจับโทรศัพท์ตกนั่งทำงานนายบนรถชนตอนบ่ายหมาตายตอนค่ำโจรกระสีบ้างตอนทุ่ม